สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะนำลาวพัฒนาสูตรนี้ครับมาคำนวณให้ท่านได้รับชมก่อนสำหรับสูตร หลักร้อยสูตรนี้ครับ สูตรที่เราได้หลักร้อยกันมาหลายงวดติดครับ ก็งวดที่9ก็เข้าไปอีก แต่หลักร้อยเขาเข้ามาอยู่ฝั่ง6ตัวมีทั้งร้อยทั้ง10ครับ แล้วงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง ได้เลข4ตัวไป เลขก็ออกไปที่9681นี่ครับ9681เลขนี้ เอาไปวินได้เลยครับสำหรับสูตรนี้ ถ้าไม่มา3ตัวก็มา4ตัวถ้าไม่มา4ตัวก็มา2ตัวงวดก่อนก็เข้าไปที่41ก็1ก็อยู่หลักร้อย งวดนี้ก็มาทั้งบนทั้งล่างครับแล้วก็3ตัวด้วย มาดูครับสำหรับสูตรนี้ วิธีคำนวณ สำหรับสูตรนี้ ก็จะใช้เลขตัวนี้ครับ เป็นเลขข้ามเลขเนี่ยครับ งวดที่เราคำนวณงวดที่ผ่านมาเราก็ใช้216ตรงนี้แล้วก็447นี่ครับ216 447งวดนี้ก็จะใช้161แล้วก็498 161แล้วก็498ก็บวกกัน3ตัวนะครับ อันนี้ก็จะได้77ตรงนี้ก็จะได้37เรื่องงวดนี้7มันจะมาครับ เลข7ชนกัน3ตัวแล้วครับข้างบนนี้ ตรงนี้จะได้4ได้0ถ้าตกเลข4นี่ มาแน่นอนครับเลข ฝั่งเนี้ยจะมาเห็นไหมครับจะให้ท่านดูถ้าได้เลข4ตรงนี้ก็จะได้47ตรงนี้ก็มาครบเนี่ย46 47มา3ตัวบน งวดนี้ก็ มาทั้ง0ทั้ง4นี่ครับ60ถ้าได้เลข4จะมาเลยครับ มาบน ผมว่างวดนี้ต้องแตก3ตัวอีกครับสูตรนี้ ก็ได้4ถ้าเป็น4เราก็จะเดินหน้าเป็น4แบบนี้ครับ4แล้วก็6 6แล้วก็7 7แล้วก็0 0แล้วก็1 1แล้วก็3นี่ครับ คือเลขเขาจะเป็นแบบนี้ ถ้าได้เลข4งวดที่แล้วก็ตรงนี้ก็เข้าไปที่8 1นะครับตรงนี้ก็ได้9เลขมาได้ทุกตัวเลขครับ นี่ครับ ได้แบบนี้ งวดที่ผ่านมาก็เข้า4ตัวเลย ทั้ง9 6 8 1ทีนี้เราก็เอา2ตัวนี้ บวกกันอีกทีครับก็จะได้0ถ้าตก4มันจะได้0 7 4แบบนี้แหละครับ แล้วเลขมาทุกงวดครับ ถ้าคำนวณเราได้เลข4มาทุกงวดครับ เนี่ยครับ พอได้เลข4แล้วตัวเลขมันมาทุกงวดครับมาไม่2ตัวบนก็2ตัวล่าง มาทุกงวดครับไม่เคยพลาดครับถ้าได้เลข4ตรงนี้ก็ได้7 7 3 7ตรงนี้ก็ได้4ไม่แน่อาจจะออก4 7 7 4อีกก็ได้ครับ เพราะตกเลข4ทีไรนะมีแต่เลข4ทั้งนั้นเลยครับนี่ผมจะให้ท่านดู ถ้าเลข4ตรงนี้ก็จะได้7 4อันนี้ได้4ก็มา4 5ถ้าได้4ตรงนี้ก็มีอะไรครับ4 6 4 7ตรงนี้ก็ได้เลข4ไม่แน่ครับอาจจะออก4 6 4 7 4 1 7 4อีกก็ได้ สำหรับสูตรนี้ งวดจำวันที่ 21/2/68 สำหรับสูตรนี้ครับ แล้วก็จะมาคำนวณสูตร2ตัวล่างให้ด้วยครับ สำหรับสูตร2ตัวล่างสูตร นี้งวดที่แล้วก็ เข้า96ตรงๆไปครับ เพราะว่าเราจะต้องคำนวณ สูตรนี้ก่อน จะได้ดูว่าหลักร้อยจะได้เลขอะไร ก็สูตรนี้ก็ดึงมาจากสูตร2ครับ สูตร2ผมก็ คำนวณไว้แล้วครับ งวดนี้ได้0งวดนี้ก็ได้0อีก ถ้า0 0เราก็เอา0บวก6ก็จะได้เลข6อีก ได้เลขเดิมครับ ก็ตกที่เลข0ก็จะได้0กับ6เหมือนเดิมครับ ถ้าได้0ก็จะเหมือนงวดที่แล้วครับ ก็ตรงนี้ก็จะได้0ได้4ได้6ได้8ก็ได้9นะครับ ก็จะได้ตามนี้0กับ6หลักร้อยวันนี้ก็มี6กับ0นะครับ เนี่ย งวดนี้หลักร้อยถ้าไม่เลข6มา ต่ออีกก็จะเป็นเลข0 0กับ6ต้องมีหลักร้อยตัวใดตัวหนึ่งครับ เพราะตรงนี้ถ้ามีเราตัด0กับ6ออก เพราะว่า สูตรนี้ ที่เขาได้ หลักร้อยเหมือนกัน เนี่ยครับ งวดนี้ก็ได้เหมือนเดิม ก็เท่ากับว่า หลักร้อยก็ต้องเป็น6เหมือนเดิมอีกครับ สำหรับงวดนี้ ถ้า6มา งวดนี้อาจจะเป็น8 6ก็ได้ หรือไม่ก็6 8ถ้า0มาก็จะได้0 6 2ตัวล่างก็จะไม่แน่เหมือนกันครับ ก็จะได้ตรงลงที่เลข0กับเลข6เหมือนเดิมอีก ดังนั้นหลัก10หลัก10 2ตัวล่าง นี่ครับหลายสูตร ตรงกันที่เลขเดิมหมดครับอันนี้ก็สูตรหนึ่ง ตรงนี้ก็มี1เนี่ยครับ ได้เลขตัวเดิมหมดครับ ดังนั้นเลขก็จะเป็นตัวเดิมแต่ผมว่างวดนี้อาจจะออกอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้า6ก็ยังได้6กับ0ก็ตัวเลขก็จะเป็นตัวเดิมครับ ก็จะเป็น8 6 9 6จะเป็น10ร้อยนะครับ เพราะในนี้จะมีหลักร้อยอยู่ตัวหนึ่ง ไม่แน่ครับงวดนี้อาจจะเป็นเพิ่มเป็น4 6เพราะได้เลข4จะต้องออก4 6ครับ4 6 แล้วก็ตามด้วย 06 กันเบิ้ลไว้ก็ได้ครับเพราะว่างวดนี้ที่เพิ่ม46ขึ้นมาเพราะว่า สูตรนี้ สูตรหลักร้อยเนี่ยคำนวณได้เลข4ครับ ถ้าคำนวณได้เลข4เมื่อไหร่เลข4มาครับ อาจจะออก46ก็ได้47ก็ได้งวดนี้สำหรับ หรือไม่ก็40กัน40ไว้ตัวหนึ่งครับ4606แล้วก็ ผมจะให้4ชุดเหมือนเดิมแต่ว่าให้ท่านไปจับเอา ตัวอื่นคู่ไปด้วยอาจจะกันไว้อาจจะเป็น440เพราะ46ผมเพิ่มมาให้แล้ว จะเป็น40ก็ได้60 80 90เพราะว่าเราเน้นล่างอย่างเดียวครับเราไม่ได้เน้นบน งวดนี้ เพราะ0กับ6มันมีสิทธิ์มาได้ทั้ง2ตัวครับ เพราะงวดนี้มันเนี่ยครับ มีทั้ง0ทั้ง6อย่างเงี้ย มันจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมาหลักร้อย งวดที่ผ่านมานะ6ไปหลักร้อยแล้ว ถึงงวดนี้จะเป็นเลข0จะกลับมาออก046 047เหรอ ก็ไม่แน่เหมือนกันครับ กัน40ไว้ตัวหนึ่ง พอคำนวณได้เลข4ทีไรเลข4มักจะมาครับ งวดนี้ ไม่แน่ครับ4640ถ้า4มาก็จะต้องเป็น4640นี่แหละครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาครับสำหรับ สูตรนี้2ตัวล่าง แล้วก็สูตรหลักร้อย หลักร้อยงวดที่ผ่านมานะเข้า4ตัวเลยนะครับ นี่ครับในเลข6ตัวเนี่ย จะมีหลักร้อยแล้วก็คู่ของเขาคือ2ตัวล่างก็คือ10หน่วย2ตัวล่างก็จะเป็นหลักร้อย ของ3ตัวบน นี่ครับงวดที่ผ่านมา เข้า9681งวดนี้คำนวณแล้วได้เลข4ถ้าได้เลข4เลข4เลข6เลข7เลข0เนี่ยมักจะมาครับ จะมีกลุ่มเนี่ยครับที่มา เนี่ยครับให้ท่านดูย้อนหลังได้ถ้าได้เลข4ออก4647เห็นไหมครับ อันนี้ได้เลข4ออกอะไรครับ45แล้วก็60นี่ครับหลักร้อยก็เป็น6เป็น6กับ0ก็0มาตรงนี้ ถ้าได้4แล้วตรงนี้มี7 7ก็ไปอยู่หลักร้อยเลขออก87ตรงนี้ เราคำนวณได้เลข ตรงนี้มีเลข8ก็ไม่แน่เหมือนกันครับ ก็คลิปนี้ก็เอา2ตัวล่างมาเป็นแนวทางให้ก่อนครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ก็ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ เฮงๆกันรวยๆกันทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ เอา2ตัวล่างไปเป็นแนวทางดูก่อนครับ